สดมนกิจกรรมความเพียรครั้งที่83วันที่25มีนาคม2568ค่ะ วันที่วันที่25มีนาคม2568เป็นครั้งที่83ที่ข้าพเจ้านางสาวยดาก้องมณิชยปุณชัยขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปณิชและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อเนี่ยขลัในอคัคราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอน บทที่หนึ่งบสวดชมรงเทวดาสัมันตาจะกวาเลสุอัตตราคาั้ันตุเทวตาสัตธรรมังมุนิรา,าจาสาสุนันตุสักขโมขทางสักเคการมีจะดูเปขีนิสีคาราตาเตจันตริเควิมานีทีเปรัเทจคา,าคารตารุวะนาคฮะเนเคหาวัตถุไม่หิเกเตภูมมาจายันตุเทวาชาลัทธราวิชเมยาาัขาคันท้านาคา ติดทันตาสันติเกยังมูนิวะได้ว่าจะนังซาธบูมีสุนันตุธรรมะสวนรการูอายามะทันตาธรรมะสวนรการูอายามะทันตาธรรมะสวนรการูอายามะทันตาบทที่สองบทปูชาพระรัตนาตยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะทำมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังขังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพะรัตนาตยอระหังสัมมาสัทโธปะขาวพุทธังปะคาวตังอภิวาเทนิ สวาสดีค่ะตัวพระเวตาธมุทธรรมังนัมัสสามิสุปฏิปันโนพระคขาวโตสาวะกะสังโฆสังคังนัมามิบทที่สี่บทสวดน้มังการจิตที่คาถานะโมตสาพระคขาวโตูอรหตูสัมมาสัมพุทธะนะโมตสาพระคขาวโตูอรหตูสัมมาสัมพุทธะนะโมตสาพระคขาวโตูอรหตูสัมมาสัมพุทธะ บทที่5บทสวดไต่สารณคข้ามนาปาถะพุทธังสารนังคชามิธรรมังสรนังคชามิสังคังสารนังคชามิทุทิยมปีพุทธังสารนังคชามิทุติยมปีธรรมังสารนังคชามิทุติยมปีสังคังสารนังคชามิตาติยมปีพุทธังสารนังคชามิตาติยมปีธรรมังสรนังคชามิตาติยมปีสังคังสารนังคชามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานาทีเมีสารนังอัญญงพุทโธเมีสารนังวลังเอเตนะสัจวะชีนะสติเมหุตุสัพพทานาทีเมีสารนังอัญญงธรรมโมเม วัลังเอเตนะสัจจวัเชเฒนะสุทีมีหูตุสัพพทานัตถีมีสระนังอัญญังสังโฆมีสระนังวัลังเอเตนะสัจจวัเชเฒนะสุทีมีหูตุสัพพทาบทที่เจ็ดพุทธานุสติอิทธิปิโสปัจขวาอรหังสัมมาสัมพุทธโธวิชาจรณะซัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตุโลปลุริสธรรมมาซาละทิสัตถาเดวมนุสนาณ์พุทโธปัจขวาติ บทที่8ธรรมานุสติสวาคาโตพระคาวตาธรรมูสันทีลิโกูกาลิโกูเอหิปัสสิกูโอปัญญิโกูปัจจัตังเวทิจัปโภวินยูหีติบทที่9กสังคานุสติ จุปฏิปันโนพระเขาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระเขาโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนพระเขาโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระเขาโตสาวกสังโฆยันทิทางจัตตาริปริสยุคานิอัตถะปริสปุขฆลาเอาสาวะเขาโตสาวกสังโฆอาหุเนโย و, ปาหุเนโย و, ทักกิเนโย و, อัญชลีกัลนิโย و, อนุตลังปุญญักเเคตังโลกัสสาติบทที่สิบนาฏนาสูตร ยานิทาภูตาีิสมาคาตาีิภูม,มานิวายานิอันตลิเคสเพะภูตาสุมนาพระวันตุอาโทโปิสักกาจาสุนันตุภาสิตังตัดสมาหิภูตานิสามีทาสาเพเมตังกรลูธาบรรุสิยาประชายะทิวาจรัตโตจหรันติเยพรลินลตัดสมาหิเนรักขะะอปมตายังกินจีวิตตังอิทวาหูรังวาสักเคสุว,วายังลัตนังปณีตังนาโนสมังอัติจธาคเตนะอิทัมปิ พุทธีรัตนังปณีตังเอเตจสเตนะทวติโหตุขะยังเวลาครั้งอมตะตังปณีตังยะทัตคาสกยามุนีสมาหิตูนาเตนะธรรมีนาสมัติถีกินจิอิธรรมปีธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตจสเตนะทวติโหตุยามพุทธเสโทปริวันนาเยสุจิงสมาธิมานันตะลิกันมาการยะมาหุสมาธินาเตนะสมูนาวิชติอิธรรมปีธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตจสเตนะทวติโหตุ เยปุกคลาอัฏฐสตังปัสสตาจัตตาลิเอตานิยุคานิโหติเตทังขิเนยาสุขตถาสาวกาเอเตสุทินนานิมหาพราณีอิทามปิสังเคระตนางปณีตังเอเตสเจนะสวัสดิโหตุเยสุปยุตานมมสสาทักเทนานิกามมโนโคตมสสาสนามหิเตปฏิปตาอมตังวิคายหาลัทธามุธานิพูติงผูชมนาอิทัมปิสังเคระตนางปณีตังเอเตสเจนะสวัสดิโหตุยาทินตะคคโรปะทวิงสิโติยาจตุภิวาเตพิอสัมปะตัมเบลตะทูปะมัง ปูริสังวาทามิยูอรียรสัจจานิอเวจะปัสติอิธามปิสังเคระตะัตนังปณีตังเอเตสัเจนะตวะติิหนตุเยอรียสัจจานิเวภาวายันติคัมภีรละปัน เยนะสุเทติตานิกินจาปิเตหโณติภูสัพปมาตานาเตผวังอัธมมาทิยันติอีธรรมปีสังเคและจันนังปณีตังเอเตสตเตนะทุบติหโนตุสหาวัสาทัศนสัมปัญทะตายสุธรรมาชิตาผวันติสักกายะทิถิวิจิกิจจิตันจะศีรพตังวาปิยาทติกินจิตตูหะปาเยหิปวิ จัปวิปมุตโตชาจาพิธานานิอภพภูกาตุงอิธามปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสตเจนะตุวะทิหุโตกินจาปิโสกรัรมมังกัลูติปาปะกลางกาเยนะวาจาย,ยุทะเจต,ตาสาวาอภาพภูโตตาสาัสสะปกิตทายะอภะพตาทิฏฐปทัสสาวุตตาอิธามปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสตเจนะตุวะทิหุโต วนาปคุมพียะธาภูสิตักเคคิมหานามาเสปัตมัตมิงคิมเฮตะทูพมังรรมะวรังอเทศสยินิพานินาคามิงปะละมังหิตายะอีธรรมปิพุทธเทรัตนังปนีตังเอเจสเตนะ,ะทุัตทีหุนตุ วโรวัญยูว no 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 ัล <sh> ท no ูวลางควอนุตโรธรรมะวัลังอเทสยิธรรมปิพุทเทราตนางปณีตังเอเตสเตนาตุัทิหตุคีนังกุลานังนะวังนัตนาตถิสามภวังวิรัจจิตตายติกเฆขตะเมนเตคีนพีชาอวิรุณิชันธานิพันติธีรายะทายามปทีปูอิธรมปิสังเคีณาพีงาอสุณิชันธานิพันติธีรายะทายามปทีปูอีธรนมปีตันิอตสเจนาตาปิังนตวญาณสปาชูตางพสสทาง นมัสซามาสวัสดิฮุนตุยานีทัปูตานีสามมาคาตานีภูมานีวายานีอันตันิเคตธาคาตังเทวนุสปูชิตังทำมังนามสซามาสวัสดิฮุนตุยานีทัปูตานีสามมาคาตานีภูมานีวายานีอันตันิเคตธาคาตังเทวนุสปูชิตังสังฆังนามสซามาสวัสดิฮุนตุบทที่สิบเอ็ดอาตานัติยาปริตระบทย่อสัพพะโลคัปวนีมุตโตสัพพะทันตาปวัตติโตสัพพะวิมานติกันโตนิ ทีุู่โตจาตัวบางวพาะวะสัพพิติโยวิวัชชั้นตุสสะพโลโควินาสันตุมาเตยพะวัตวันตาลาโยสุขีทีคายุโกวว่าอภิวาทนาสีรสนิีจังวุฒาปัจจายโนจัตตารธรรมาวัทันที่อายุวันูทุขังพลังบทที่ สองอธิตปริยายสูตรเอวามีสุตังเอกังสมิยังพะวาขยายังมิขนติขยาตีเซสัทิงพีกุสาเสนะตัตตะโพพะควาพัวมันติติสัพพังพิกเวอยิตังเกณจาพิกเวสัพพังอธิตังจากุมิพิกเวอธิตังรูปาอธิตาจากูวิญญาณังอธิตังจากูสัพาโสอธิโตยังปิทางจากคษาพัยสัพติยาอุกจติเวที่ตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตามปีอธิตังเกณอธิตังอิตังกระตะคักกินาทุตะกีนาโมหกีนาอุยา อติตันติปทามิโสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัพพัสโสอธิตัวยำปิทางโสตสัพพัสปัตติยาอุปัตติเวทิยตังทุกขังวาทุกขังวาทุกขมาทุคังวาตามปิอธิตังเกณะอธิตังอธิตังราคะกินาทุตักกินามหะกินาอธิตังชาติยาชารามะลีนัสโตเกหิปะลิเทเวหิผู้เกหิธุมนาเสหิปญาเสหิอธิตันติปทามิคานังอธิตังคาณตาอธิตาคาณาัอวินยานังอ ข้างมาตัมปีทิตังเกณะอธิตังท,ตงทิตังราคคินาโทกคินาโม,มหคินาทิตังชาติยาชารามณีโตเกหิปริเทเวทหิโตเกหิธุมนาเซหิปุญญาเซหิอธิตันติวธทามิชิวหาทิตาราสาชิวหา วิญญาณังอธิตังชิมหาสัพพโสที่ตัวยำไปทางชิมหาสัพพสัพติยาอุปจติเวทิธิตังทุครังวาทุกขังวาทุกข้ามาทุกขังวาตามปิีธิตังเกนะ์อธิตังธิตังกระตะกินาโทตักตินาหมอกินาอธิตังชาติยาชารามะนารินโสเกหิปะเรเทเวหิตุเกหิธุมนัเสหิอุปยาเซหิอธิตันติปทามิกายโยที่ตัวภพัพาทิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัพพโสอธิตัวยำไปทางกายสัพพสัพติยาอุปจติเวทิธิตังทุครังวาทุกขังวาทุกข้ามาทุกขังวาตามปิีธิตังกนะิตตัังร ตะกินาโมหกินาที่ตังชาติยาชารามณีนะโตเกหิปลิเทเวหิโตเกหิตมนาเซหิอุปยาเซหิตันติวธามิมโนที่ตัวทำมาที่ตาโมโนวิญญาณังอีิตังมโนสัพพโสที่ตัวยำปิทางมโนสัพพสัพติยาอุปติเวทิตังทุครังวาทุครังวาทุกมะทุครังวาตามปิที่ตังเกนะที่ตังที่ตังรตะกินาโทตักินาโมหกินาที่ตังชาติยาชารามณีโตเกหิปลิเทเวหิโตเกหิตมนาเซหิอุปยาเซหิอิตันติวธามิ เอวังปัสังพิกเมสุตตะวาอริยสารวะโกจักขูตมิงปีนิพนธิติรูเบสุปีนิพนธติจากขูวิญญาณีปีนิพนธติจากขูสัพพัสสีปีนิพนธติยังปิทังจักขุสัพพัสสปัิยาอุปัฏฐิติเวทีดังสุขังวาทุขังวาทุกขมะสุขังวาตาสมิงปีนิพนธติโสตาตมิงปีนิพนธิติสัทเทสุปีนิพนธติโสตวิญญาณีปีนิพนธติ โสตตาสะปัตเตปีริพิิยามิทางโสตัพสะปัตปติยาอุปจติเวทิยตังสุขังวาทุกครั้งวาทุกขมาสุขังวาตาจะมีปีนิพนธิคานาจะมีปีนิพนธิธรรมเทสุปีนิพนธิคานาวิญญาณีปีนิพนธิคานาสะปัตเตปีนิพนธิยามิทางคานาสะพาสัปติยาอุปจติเวทิยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตาจะมีปีนิพนธิชิมหายาปีนิพนติราสสุปีนิ็นธิชิมหาวิญญาเนปีนิสพนปิทางชิมหายตาสุ ทุกครังวาทุกครั้งมาทุกครังวาตาจะมีปีนิพนติการจะมีปีนิพนติภพทับเพสุปีนิพนธิกายะวิญญาณีปีนิพนติการสัพพะเสีปีนิพนธิการยามีทางกายสัพพะสัพติยาอุปัตติเวทียังทุกครั้งวาทุกครั้งวาทุกคมาทุกคั้งวาตาจะมีปีนิพนติ มนัสมีงปีนิ่ปนทติทำเมสุปีนิเป็นทติมโนวิญญาณเนปีนีพเป็นติมโนสัพพะเสปีนี่เปินทติยามปิทางมโนสัพพะสัพพตยาอวปจติไม่ีดตังสุคั้งวาทุกรั้งวาทุกขมาทุคั้งวาตาสมียงปีนี่เป็นทตินี่เป็นทางวิราชติวิลาขาวิมุตติวิมุตตาสเมิมุตตาเมติยานังโมติทีนาชาติวุตรตังความมรจยังกรตังกรณียังนาปลังอิทัาตยาติปชานาติทิอิธรรมโัจะพระเขาวาอัตมนาเีปิคูพระเขามิณวา ญมานนตสสัสสาภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิมุตจริงสโสติบทที่สิบสนัตตลคณะสุตังเอวอมเมสุตังเอกังสมยังปะขวาภาลานาสัสยังวิหารติอิสิปันนิมิข์คาถายตแต่ตะลัโภปะขปาวาปัญจวัคคียะพิขุอมันเตสิรูปังภิกขเวนัตารูปังจักรตังภิขเวอตตาภิสานะายิทังรูปังอภาทายะสังวัต ตยยาลับเพจจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติยาธมาจะโคปิขเมรูปังนาตาตาธมารูปังอภารายะสังวัตตาตินาจะรับปฏิรูเปอเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติเวทนานตาเวทนาจ่าหีทางพิคเวอัตตาพระพิสานัญย์ทางเวทนาพาทายะสังวัตเตยยาลับเพจจะเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติยาธมาจะโคปิคเวเวทนานตาตาสมาเวทนาอภารทายะ สังวัตตินะตตลปติเวทนายะเอวังเมเวทนาโมตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาณตาสัญญาจ่ายทางพิฆเวตตาพังวิสานัญญทางสัญญาพาทายาสังวัตยีนัตตลปฏิสัญญายะเอวังเมสัญญาโมตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติยะสมาตโพพิฆเวสัญญาณตาตัสมาสัญญาพาทายาสังวัตตินะตตลปติสัญญายะเอวังเมสัญญาโมตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติสังขารานตาตัส สังฆาราณาตาสังฆาราจะนีทางพิฆเนอภภาวิสังสุนัยีทางสังฆาราภาทายะสังวัตเตยุงนะเพจจจาสังฆาเลสุเอมังเมสังฆาราหุนตุเอมังเมสังฆารามาอหิสุติจะสมาตพภทีฆเวสังฆาราณาตาสังฆาราอภาทายะสังวัตันติยะนะรับปฏิสังฆาเลสุเอมังเมสังฆาราหุนตุเอมังเมสังฆารามาอหิสุติ Winya nang anata winya nang jahitang pika we atta papisa nang jahitang winya nang abai thaya sang watteya rapihaja winya ini emang mewinya nang hundu emang mewinya nang mahu siiti jama toko pika we winya nang anata jama winya nang abai thaya sang watte siiti raja rapihiti winya ini emang mewinya nang hundu emang mewinya nang mahu siiti ตังกิงมณฑาพิกเวรูปังนิจังวานิจังวาตินิจังพันเตยามปนาณิจังทุกครังวาตังทุกขังวาติทุกครังพันเตยามปนาณิจังทุกครังวิปริณามาทำมังกรหลังตังสมุนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสมาสมีเอโสมีอัตตาติหุเหตังพันเตตังกิงมณถาพิกเวเวชนานิจาวานิจาวาตีนิจาพันเตยามปนานิจัง ทุกครั้งว่าตังสุขังวาตีทุกครั้งพันเตยามนานิจังทุกครั้งวิปริณามาทำบังการังทุกตังสมุทรปะสิตุงเอตังมะมะเอสุมาจะมีเอสุมีอัตตินุยตังพันเตตังกิงมณฑาภิคเวสัญญานิจาวานิจาวาตินิจาวันเตยามนานิจังทุกครั้งว่าตังสุขังวาตีทุกครั้งพันเตยามนานิจังทุกครั้ง ทุกครั้งพันเตยังปนานิจังทุกครั้งวิปปลินามาทำมังกลังตังทำมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามาเสมิเอโสมีอัตตาตินูหิตังพันเตตังกิงมันญะถ่ายพิคเวสังฆารานิจาวานิจาวะตินิจาวันเตยังปนานิจังทุกครั้งวาตังสุขังวาติทุกครั้งพันเตยังปนานิจังทุกครั้งวิปปลินามาทำมังกลังตังทำมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามาเสมิเอโสมีอัตตาตินูหิตังพันเต ตังก the ิงมณฑาพิคเววิญญาณังนิจังวานิจังวาตินิจังพันเตยังปนานิจังทุกขังวาตังทังวาติทุกขังพันเตยังปนานิจังทุกขังวิปริณามธทำมังกัาลังตังสัมนุปปาสิตุงเอตังบามะเอโสหะมัสมีเอโสมีอัตตาจินมุฮีตังพันเตตัสสมาติหาพิคเวยังกิงเจรูปังกะตีตานะขจจุปจุบันนังอาจารตังวาปะหิตาวาโอลาทิกาวาสุกุมังวาหีนังวาปณีตังวา ยันธุเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนสุหัมมะสมินะเมสุอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสมะปัญญาทัพพังยากาจิเวทนาตีตานะขจุปจุปนาอัจจตังวาปะหิทธาวาอุราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายานธเลสันติเกวาสัพพาวิชนะเนตังมะมะเนสุหัมมะสมินะเมสุอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสมะปัญญาทัพพังยากาจิสัญญาตีตานะขจุปจุปนาอัจจตังวาปะหิทธาวาอุราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวา วาญาทุเีสันติกวาสพาสัญญาในตังมะมะในสูหมัสมินะมีสูอัตตาติวันมีตังกัทาปูตังสมปัญญาตัตถพังเยเกจิสังคาราอตีตานาเขาจะปัจจุปนนาอัชตังวาปะหิตาวาอุราลิกาวาสุุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทูเีสันติเกวาสพาเสังคารานีตังมะมะในสูหมัสมินะมีสูอัตตาติวันมีตังยัทาปูตังสมปัญญาตัตถพัง ยังกินจิวิญญาณางดีตานะเขาจัปจุบันนางอจจตังวาพระหิทธาวาอุราลิกาวาสุกุมังวาหีนางวาปณีตังวายันทูลีสันติกวาสัพพังวิญญาณางี้ตังมะมะเนสุขมาสมีนะมีสุขอัตติเอวมีตังยะถาภูตังสมัปปัญญาทัฏพัง เอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยสาวกโกรูปัตสมิงปีนิพินติเวทนายะปีนิพินติสังสัญญายะปีนิพินติสังคาเลสุปีนิพินติวิญญาณตสมิงปีนิพินติมีพินทางวิรจะติวิราคาวิมุตติติมุตตสมิงมุตตมีติญาณังหุติคีนาชาติบุสตังพมจันิยังกตังกรณียังนาปลังอิจตตาญาติปชาณาติติอิธามวจจาปะขวาอัตตมนาปัญจวคียาพิคูปะขวาตัวาติตังอภินทุงอิมัสมิงจากปณะเวยย ก็จสมิีพันญะมานีปัญจวัคคียานังพิกุณวะนุปาทายาอาสะเวหิกิตานิไม่มงจรโสติ